สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศเพื่อการเกษตรในช่วงเช้าวันนี้นะครับก็เป็นวันพุธที่ 24 เมษายน 2567 นะครับก็ตามการคาดการณ์วันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองมากที่สุด ใน รอบ หลายวันนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันในวันนี้นะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายถึงค่ำว่ามีพื้นที่ไหนบ้างนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ รวมทั้งวันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่อุณหภูมิไต่ลำดับขึ้นเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะครับทั้งร้อนแล้วก็ฝนนะครับ ถ้าดูจากในส่วนของลมที่พัดปกคลุมในช่วงนี้ก็จะมีทิศทางค่อนข้างจะหลายทิศทางนะครับที่จ่อเข้ามา ทั้งลม ใต้นะครับที่เป็นลมพัดเอาความชื้นเข้ามานะครับเป็นลมในช่วงฤดูร้อนครับ กับลมตะวันตกนะครับซึ่ง เริ่มที่จะมีสัญญาณ เข้ามาเยอะนะครับในส่วนของลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งจะเป็นลมที่บอกถึงการเข้าสู่วสันตฤดูหรือว่าฤดูฝนนะครับ แล้วก็ จะมีลมตะวัน ออกนะครับที่พัดเข้ามาด้วยฝั่งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทิศทางลมก็มีหลายทิศทาง ทำให้มีความแปรปรวนของอากาศนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลกันวันนี้นะครับ ในช่วงบ่ายโดยเฉพาะช่วงบ่ายถึงค่ำจะมีหลายพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ ไล่มาตั้งแต่ช่วงเช้านี่นะครับก็ ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นครับมีกลุ่มฝนอยู่รอบๆประเทศไทยนะครับในช่วงเช้าแล้วก็ พอช่วงเที่ยงครับในเที่ยงก็จะเริ่มนะครับ เริ่มมีกลุ่มฝนเข้ามานะครับในโซนนี้แล้วก็ถ้าดูในรูปแบบของลักษณะพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนนะครับในช่วงนี้ เดี๋ยวดูนะครับดูโมเดล พายุนะครับพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุร้อนนี้นะครับก็จะเห็นนะครับในช่วงเที่ยง วันนี้โซนทางด้านนี้นะครับทางด้านภาคเหนือเชียงรายนะครับพะเยา น่านนะครับลำปางแพร่ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นจังหวัดตากนะครับจังหวัดตากจังหวัดกำแพงเพชรสุโขทัยบางส่วนครับมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองตรงนี้โมเดลช่วงเที่ยงนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นอีสานตอนบนนะครับแถวหนองคายอุดรธานีบางส่วนเลยบางส่วนครับแล้วก็หล่มสักเพชรบูรณ์ รวมทั้งบึงกาฬแล้วก็สกลนครบางส่วนนครพนมบางส่วนนะครับ รวมทั้งในส่วนของยโสธรบางส่วนมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับตรงนี้โมเดลช่วงเที่ยงนะครับ แล้วก็อีสานตอนใต้กันทรลักษณ์ศรีสะเกษนะครับมีลุ้นเช่นเดียวกับโคราชนะครับจันทบุรีนะครับภาคตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองนะครับในช่วงนี้ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของอุณหภูมิวันนี้นะครับดูอุณหภูมิคาดการณ์ในช่วงเที่ยงนะครับ ก็จะเห็นหลายพื้นที่มีโอกาสที่จะแตะ 40 ได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ตรงนี้แต่วันนี้อาจจะดีนิดนึงนะครับจะมีลมที่เข้ามาเติมเป็นรูปแบบของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับทำให้อุณหภูมิอาจจะคลายร้อนลงมาได้นิดนึงนะครับช่วงเที่ยงก็ประมาณ 39-40 องศาเซลเซียสหลายพื้นที่นะครับ นี่คือโมเดลในช่วงประมาณ เที่ยงวันนี้นะครับ แล้วก็พอไปดูโมเดลต่อนะครับช่วงประมาณ ตรงนี้โมเดลบ่ายโมงนะครับบ่ายโมงก็จะเริ่มมีฝนมากขึ้นนะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับ วันนี้ถือว่าน่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่ฝนเยอะที่สุดในรอบเดือนนะครับ แถวจังหวัดเชียงรายบางส่วนนะครับจังหวัดพะเยาจังหวัดน่านนะครับ แพร่ ลำพูนลำปางแล้วก็แม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นจังหวัดตากนะครับจังหวัดตากแล้วก็กำแพงเพชร อุทัยธานีนครสวรรค์บางส่วนนะครับกาญจนบุรีนะครับ แล้วก็ฝั่งอีสาน เลยมาด้านนี้ก็จะเป็นเพชรบูรณ์จังหวัดเลยนะครับ แล้วก็อุดรธานี บึงกาฬนะครับ นครพนมมุกดาหารแล้วก็อีสานใต้ฝั่งนี้อุบลราชธานีศรีสะเกษนะครับ รวมทั้งภาคตะวันออกจันทบุรีตราด ฉะเชิงเทราชลบุรีนะครับภาคใต้เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตตรังนะครับรวมทั้ง สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับวันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนในหลายพื้นที่นะครับถ้าดูจากในส่วนของโมเดลของศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ ถือว่าเป็นวันที่ มีฝนมากที่สุดวันหนึ่งในรอบหลายวันนะครับ ถ้าดู ลักษณะพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับตรงนี้ก็จะเห็นนะครับ แถวจังหวัดน่านจังหวัดแพร่นะครับพะเยา แล้วก็จังหวัดตากกำแพงเพชร กาญจนบุรีนะครับ หนองบัวลำพูเลย เพชรบูรณ์ บึงกาฬนะครับบึงกาฬอุดรธานีหนองคายแล้วก็นครพนมนะครับฝั่งนี้อุบลราชธานี แล้วก็โคราชนะครับรวมทั้งจันทบุรีเพชรบุรีนะครับ มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับในวันนี้ ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่มีโอกาสมากที่สุดนะครับจากโมเดลไปดูช่วง 14 นาฬิกานะครับ 14 นาฬิกาก็มีการกระจายตัวกันมากขึ้นนะครับในส่วนของ พื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่นะครับเชียงรายพะเยา น่านนะครับแพร่อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตากนะครับกำแพงเพชร อุทัยธานีนะครับนครสวรรค์ กาญจนบุรีนะครับราชบุรีเพชรบุรีฝั่งนี้ก็เป็นนครราชสีมาบุรีรัมย์นะครับสระแก้ว จันทบุรีนะครับแล้วก็ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะครับ อำนาจเจริญมุกดาหารแล้วก็นครพนมสกลนครแล้วก็ที่ต้องดูจับตาดูดีตรงนี้นะครับโซนอีสานตอนบนแถวหนองคายอุดรธานีบึงกาฬนะครับมีโอกาสเจอพายุร้อนชุดใหญ่นะครับในช่วงบ่ายถึงค่ำวันนี้ แล้วก็หนองบัวลำพูเลยนะครับนี่คือโมเดลในช่วง เวลาประมาณ 14 นาฬิกาวันนี้นะครับ จะเห็นว่า โมเดลให้โอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองมากที่สุดนะครับ ในรอบหลายวันของเดือนนี้นะครับ ในรอบหลายวันอาจจะเรียกว่ารอบเดือนก็ว่าได้นะครับ ในส่วนช่วงนี้ นี่คือพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนอง และก็ลมกระโชกแรงนะครับ ถ้าดูโมเดลฝนก็เช่นเดียวกันนะครับ โมเดลในช่วงเวลา 14 นาฬิกาวันนี้ แล้วก็พอช่วง 15 นาฬิกานะครับ 15 นาฬิกาก็ยัง มีโอกาสที่จะเกิดเยอะนะครับ แถวนี้ แถวเชียงใหม่นะครับ เชียงราย แล้วก็ลำปางครับน่าน อุตรดิตถ์จังหวัดตากนะครับ นครสวรรค์พิษณุโลกนะครับ กาญจนบุรี สวนผึ้งราชบุรี ประจวบคีรีขันธ์บางสะพานนะครับ ฝั่งนี้ ระนองพังงากระบี่ภูเก็ตนะ สุราษฎร์ธานีตรังสตูลหาดใหญ่สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับ มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ อีสานตอนบนวันนี้มีลุ้นหนักนะครับ ในส่วนของจังหวัดเลยหนองบัวลำพูอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับ แล้วก็พาดเกี่ยวมาถึงอีสานตอนล่างอุบลราชธานีศรีสะเกษ อำนาจเจริญนะครับ มุกดาหารรวมทั้งตะวันออกสระแก้ว ปราจีนบุรีจันทบุรีและก็ตราดนะครับ นี่คือโมเดลในช่วง 16 นาฬิกาวันนี้ ถ้าดูในส่วนของลักษณะพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองก็จะเห็นครับ เป็นอีกวันหนึ่งที่หลายพื้นที่มีโอกาสเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองนะครับ จับตาดูในส่วนของอีสานตอนบนนะครับ วันนี้มีลุ้นนะครับ ชุดใหญ่จังหวัดหนองคาย จังหวัดอุดรธานีนะครับ แล้วก็บึงกาฬ สกลนครนครพนมนะครับ รวมทั้งหนองบัวลำพูแล้วก็เลยขอนแก่นบางส่วนนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น จังหวัดเลยนะครับ แพร่อุตรดิตถ์ลำปาง น่านนะครับพะเยาเชียงราย แล้วก็แม่ฮ่องสอนบางส่วนนะครับ สุโขทัย กำแพงเพชรนะครับ จังหวัดตากอุทัยธานีนะครับ กาญจนบุรีนะครับสวนผึ้งราชบุรีเพชรบุรีนะครับ ภาคใต้อาจจะไม่เกิดพายุร้อน แต่ว่าเป็นลักษณะของพื้นที่ที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับ ภาคใต้แถวหาดใหญ่ยะลานราธิวาสนะครับโซนนี้มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองชุดใหญ่นะครับ นี่คือโมเดลในช่วงเวลา 16 นาฬิกาวันนี้นะครับ ยังคงต้องจับตาดูนะครับ ตามโมเดลคาดการณ์น่าจะหนักที่สุดนะครับ วันนี้ในรอบเดือนก็ว่าได้นะครับ พอไปดูในช่วง 17 นาฬิกานะครับ ก็ยังคงมีการกระจายตัวในโซนจุดเดิมครับอีสานตอนบนครับหนองคายเลยหนองบัวลำพูอุดรธานี บึงกาฬสกลนครนครพนม แล้วก็พาดมาทางด้านอีสานตอนล่างนะครับ อุบลราชธานีอำนาจเจริญศรีสะเกษนะครับ โคราชนะครับ แล้วก็สระแก้ว จันทบุรี ฝั่งภาคเหนือก็จะเป็นเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์นะครับ เชียงใหม่แม่ฮ่องสอน จังหวัดตากกำแพงเพชรนะครับนครสวรรค์บางส่วนอุทัยธานีแล้วก็ไล่ลงมาถึงภาคกลางกาญจนบุรีราชบุรี เพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์นะครับภาคใต้ลงมาระนองพังงากระบี่ภูเก็ตนะครับ แล้วก็สงขลายะลานราธิวาสปัตตานีนะครับโซนนี้ มีโอกาสที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้สูงนะครับวันนี้นะครับในช่วง 17 นาฬิกานะครับ ลุ้นในส่วนของฝนฟ้าคะนองแล้วก็ที่สำคัญอากาศร้อนจัดนะครับเฝ้าระวังพายุฤดูร้อนนะครับเตรียมรับมือวันนี้ทั้งร้อนแล้วก็ที่สำคัญยิ่งอากาศร้อนจัดเท่าไหร่ก็เวลาเกิดฝนก็จะมีลมแรงนะครับก็เฝ้าระวัง ภาคเหนือนะครับเน้นฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออกนะครับขออภัยแถวเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์นะครับ อีสานนี่เน้นตอนบนนะครับ แถวเลย หนองบัวลำพูนะครับอุดรธานีหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับรวมทั้งอีสานตอนใต้แถว นครราชสีมาบุรีรัมย์นะครับบางส่วนแล้วก็อุบลราชธานีบางส่วนนะครับส่วนภาคกลางเน้นฝั่งตะวันตกนะครับแถวกาญจนบุรีราชบุรีนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นในส่วนของภาคเหนือยังคงพาดมาด้านนี้นะครับจาก ตะวันออกพาดมาตะวันตกนะครับ นี่คือโมเดลในช่วงเวลา 17 นาฬิกาวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ต้องเฝ้าจับตาดู พื้นที่หลายๆพื้นที่มีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองนะครับหนักที่สุดในรอบหลายวันนะครับ พอช่วง 18 นาฬิกาก็ยังคงเป็นจุดเดิมนะครับเป็นชายขอบนะครับ แถวภาคเหนือเชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์นะครับแล้วก็พาดมาเลยหนองคายอุดรธานีบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารครับอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะครับแล้วก็แถวนครราชสีมาสระแก้วจันทบุรี ฝั่งนี้ก็จะเป็นแม่ฮ่องสอนนะครับ จังหวัดตากนะครับกาญจนบุรี กำแพงเพชรนะครับนครสวรรค์ ราชบุรีนะครับเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีหาดใหญ่สงขลายะลานราธิวาสนะครับ ส่วนนี้ยังคงมีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ ฝนต่อเนื่องนะครับตรงนี้โมเดลในช่วง 18 นาฬิกานะครับ ซึ่งก็ยังคงเป็นพื้นที่ที่มีโอกาสจะเกิดพายุร้อนได้ต่อเนื่องนะครับ 18 นาฬิกา แล้วก็หลังจากนั้นพอช่วงนี้นะครับ 19 นาฬิกาก็ยังคงเป็นนี้นะครับโซนภาคเหนือนะครับเชียงรายพะเยาน่านนะครับฝั่งนี้แล้วก็ ภาคอีสานเป็นนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานีนะภาคกลาง กาญจนบุรีราชบุรีนะครับเพชรบุรีภาคใต้ประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีหาดใหญ่สงขลายะลานราธิวาสนะครับ ก็ลุ้นต่อเนื่องนะครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่คิดว่าน่าจะมีโอกาสเกิดพายุฝนฟ้าคะนองมากที่สุดนะครับ แล้วก็พอในช่วง2 ทุ่มนะครับก็ยังคงเป็นนี้นะครับเชียงใหม่เชียงรายแม่ฮ่องสอนนะครับเชียงรายพะเยาน่านนะครับ ก็ลุ้นฝนชุดใหญ่เช่นเดียวกับมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรนะครับอุบลราชธานี ที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุฝนฟ้าคะนองได้ต่อเนื่องนะครับ ก็เป็นโมเดลอัปเดตในช่วงวันนี้นะครับถือว่าลุ้นวันอีกหนึ่งวันหนึ่งที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองพายุฤดูร้อนมากที่สุดนะครับก็หนักสุดในรอบเดือนวันนี้นะครับก็เตรียมรับมือตามโมเดลที่คาดการไว้นะครับ ก็เป็นข้อมูลอัปเดตในวันนี้นะครับสำหรับท่านผู้ชมที่ อยู่ บนบริเวณที่เสี่ยงอันตรายนะครับไม่ว่าจะเป็น บ้านที่ไม่แข็งแรงหรือว่าป้ายโฆษณาก็ระมัดระวังนะครับใต้ต้นไม้ใหญ่ระวังด้วยนะครับ ข้อมูลอัปเดตวันนี้ขอบคุณข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับประมวลผลผ่านแอปพลิเคชัน windy.com ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ